พอหรือเปล่านี่ลูกศรมันชี้ไปทางนี้นี่ไง นี่ลูกศรมันชี้ไปทางนี้
มันเรียนจบที่ไหนมาฉลาด
นี่เขาบอกว่าแม่เขาบอกว่านี่คือเติมมาสุดตรงนี้ใช่ไหมเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่คือวิธีคิด
ใช่พี่เดินพี่ดูอ่ะผมเดินมาสมมติผมเดินมา
มึงดูหน้า
ก่อนผมเดินมานะผมเดินมาปุ๊บ
บิ๊กเอ็ม
อ่ะป้ายหาย ป้ายหายอ่ะป้ายเอาถ้าอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่ะถ้าอย่างงี้อ่ะนี่ไอเดินมาปุ๊บ
ตรงไป
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขึ้นไปบนนี้ก่อน ขึ้นไปบนนี้ก่อนแล้วก็เลี้ยวขวาคือต้องขึ้นอย่างนี้ก่อน แล้วก็ขวาไปอย่างนี้เดิน
ไอ้นิว
ฮะ
มึงเดี๋ยวนี้มึงเป็นละ มึงจะเอาให้เขาโมโนก็ตัดไฮไลท์ให้มึงใช่ไหม
แล้วก็ไปแชร์เป็น short
ช็อตแค่นี้
แค่นี้พอ
ที่หลัง มึงไปเดินใกล้ๆกว่านี้หน่อยมันทำได้ ไปหลงอยู่ในสวนจตุจักรหรืออะไรเงี้ย
อย่างนี้ก็คือปุ๊บขวา เสร็จล็อกซ้ายต่อนี่
นี่เดี๋ยวนี้เก่ง
ปั้นไม่ว่างผมมาได้ผมบอกแค่นี้ เดี๋ยวนี้ถ่ายเยอะก็ไม่ว่างก็ไปเลยไม่ต้องมา
พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ 2025 สดๆ จากอเมริกา กับ 4 ทีมดังจากอังกฤษไม่พลาดทุกความมันในราคา 299 บาทต่อเดือน รายปีเพียง 2,999 บาท Monomax Streaming ที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป
อย่าลืมติดตาม EP อื่นๆของแท็กเพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ